ฮะพี่น้องคลิปนี้ พาเข้าป่าดิเก็บเห็ดเห็ดผึ้งพี่น้องนี่ ไหนอยู่ไหนดอกมัน ข้าวสวย ไหนดอกเห็ดโอ้นี่ไง ดอกตุ่มๆพี่น้อง นี่นี่กำลังเกิดอุ้ย ข้าเจ้ายางไก่ อุ้ยหลายดอกอยู่ดิ นี่พี่น้อง นี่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 
ว่าเอามาปาด
เมื่อเอาเอามีดมาปาดขามัน นี่พี่น้อง
อัปไป
เห็ดผึ้งยังแนวนี่
พ่อ พ่อ
ดอกตุ่มๆโอเคจ้าโอเค
ไม่อยากเด็กอะพ่อปาด
เข้าเข้าสวยเด็ดก็ได้แต่ดอกมันขายไม่ได้ไง เอา เอาถือกระตาลูก ไปเดินเดินเดินหาดูหาดู มันกำลังขึ้น กำลังตุ่มๆ อืมมันเพิ่งออก ตายนะไม่ไงของเครือมันกระตา มันกระตาเฮ็ดความหรอบ่
โอ้ย
ไหนก็สวยอยู่ไหนชี้พ่อดูดิ อู้ย ดอกน้อยมันกำลังเกิดพี่น้องนี่ บ่ได้บ่ได้เอาเก้าน้อยก็เอา ได้ไงน่ะดอกหนึ่งลูก
จืด
เอามันหักกันน่ะ
เย้ อีกดอกหนึ่ง น่ารักมาก
เบิ้งขยับไปลูกขยับไปนู่นข้างในหนึ่งดอกหนึ่ง นี่ดอกน้อย นี่ดอกหนึ่ง
เอามา
อืมดอกหนึ่ง เอาลูกอ่ะ เก็บเก็บเก็บ เฮ็ดผึ่งยังมูนี่ต้องไปถามเมียก่อน ใส่ อืมกำลังออกพี่น้องมีแต่ดอกตุ่มๆเลย
ปล่อยไป
อืม สีมันคือใบใหม่ด้วย เอา เอาลูกอ่ะ ระวังเหยียบนะลูกต้องมองอยู่นี่ไงนี่ไงดอกเป็นไงนี่นี่มันสวยสวยสวยยับออกไปยับออกไป
โอ้ยเจ็บ
ยับออกไป นี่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  ดอกตุ่มๆเลยพี่น้อง
ดอกใหญ่มาก
อืม ดอกตุ่มๆเลย เอาลูกเอา เออมันกำลังออก
ใช่ มันกำลังจะเกิดอ่ะ
ไหนดอกเด็กมัน
เย็ดตะปูตะปุตะปิ
นี่พี่น้อง มันกำลังออกมันเหลือเขา อันมันกำลังปรุงขึ้นมาใหม่ ไอ้ หุ่นดอกมันไงนี่สวยสวยสวยอยู่ข้างหน้าเขาสวยน่ะเห็นไหมเห็นไหม เอาใส่เอาใส่ มึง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 สิไป นี่นี่พี่น้องนี่ นี่นี่นี่ดอกตุ๊ปุเลย
เจอแล้ว
อืม
แม่หนูเจอแล้ว
ไหนลูกอย่าพึ่งนะ ให้พ่อดูก่อน
อยู่ข้างหน้าหนู
ไหนอยู่ตรงไหนลูก
อื
อืม มึงดีๆมันมันสีสีคือใบใหม่แห้ง
ไหน
มึงก็สวยพ่อจะไปเอา
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยดอกนี่ตูม ดอกนี้กำลังงามเลยพี่น้อง นี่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  อืม อืม กำลังออกเขายางกายปะจัก
ตะปูตะปู
เนาะเขายางกายปะจักเนาะ
เจ้าขึ้นมาไปออมพ่นมัน
พอดีไง
เออ
น่ะน่ะ
นี่ไงดอกเล็กมันเออจุ๊บ นี่พี่น้อง เฮ็ดถ้ากินได้นี่ เบิ่งง่ายๆนะ
เห็ดขม
มันสิมีหนอน หนอนกินแนวนี่ มันเป็นเฮ็ดพี่เบื่ออย่าเล่นลูกมันจะหักไปเดินเดินเดิน
ระวังดอกเล็กนี่ไงดอกหนึ่ง
อืม
มันจะรอด นั่นนะ
เฮ้ยตะปู
เอากระตามาคือโพด
ตะมิตะมูตะมี
กระดาษมันมีถุงอยู่ตัวไหนเอาถุงใส่ด้วย
นี่
อุ้ยดอกเนี่ยที่มันแกงเสียบนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่นี่นี่อืม ดอกตุ้มๆนี่ เอา เอาดูเอา
ดาวตุ้มตุ้ม
มองดีๆมองดีๆ
อยากมาไงหนูไม่เคยมา
เอาให้แม่ถือไหมตะกร้า
ไม่
จะถือเอง ระวังดอกเล็กมัน หลักออกจากตะกร้า
เห็นอยู่บ่แม่ แม่เห็นอยู่บ่
เป็นได้ไหมจ๊ะ
นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ไหนไหนอย่าพึ่งนะลูก พ่อดูก่อน นี่เห็ดผึ่งยังงูนี่
อยู่อยู่ข้างในเยอะมากเลยนะพ่อ
อยู่ตรงไหนลูก
นี่แหละที่หนูยืนอยู่นี่ไง มาหาหน่อยสิมาตรงนี้หน่อยสิ
เดี๋ยวพ่อก็เดินไปด้วยหาไปด้วยไง อุ้ยพี่น้องมาพอจุ่มนี่ในไร่ดอกเติบ
มา
อืม
นี่
อ้อมโพ่นมองเก้าก็ไปก็มาอยู่อืมนี่ ดอกน้อยมันก็ดังเกิด แสดงว่า
น่ะข้างในก็เต็มเลย
เอาถุงอันนี้ออกขึ้น
อืม แสดงว่าเขายางกายหมองนี้เนาะ
เข้าไปข้างใน
อืมเขาเข้าไปข้างใน
ได้หมดแล้วทีนี้
ยังไม่หมด
รอบแล้ว ก็ไปหาที่อื่นได้
เห็ดมันขมพี่น้องตัวนี้ฮะ
อ้าวเนี่ย
นี่ดอกหนึง เอากระตามาใช้อีกดอกหนึง ดอกตูมันเก็บเลยลูกเก็บเลย เอาก็สวยก็ได้เว้ย ใช้อีกดอกหนึง อู้ตัวนี้เฮ็ดมันเถ่าเลยตัวนี้
เอาก็บ่เอามันเลย
นี่มันเถ่า
นี่
อืม
นั่นแหละ
มีดอกตูมเลย เขาสวยนู่นนู่นเดียวสวยนู่นสองดอกกันนี่สองดอกสองดอกอีลาเก็บเอา เก็บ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 
ขาด
มันขาดแล้วพ่อทำเองมามา
นี่
มาดูขยับออกดิ
ฉีก
อืมเขาหอมเลยตะเลยตะดอกมัน ขาบ่ได้
อยู่ข้างหลังอยู่ตรงตะกร้าตรงตรงโคน
นี่ดอกหนึ่ง เออกำลังบาน สองดอกตัวนั้น ข้างในดอกหนึ่ง
เอามา
เอาลูกก็เก็บเก็บ
โอ้ย
โอ้ยทำเบาๆหน่อยที่เธอ
เยอะจริงใจ
เออ อืม นี่ดอกนึง ดอกนี่บานเนอะ
ดอกนั้นบานแล้วหนูไม่หนูอยากเก็บ
อืม เอาวางดีๆลูก อืมเหยียบหามเลย
อืม มันแก่อย่างมัน
เออมันเกลียดตัวนั้นไม่เอาหรอกลูก
มันเฒ่าแล้ว
ดอกนี่เกือบเหยียบ
นี่ก็เฒ่า
เอาเอาอันนี้เอา
นี่แมนวัดนี่เถาวัดนี่
นี่นี่นี่
เอาไว้มันเกิดเชื้อมันเถาเอาหรอก ใช่เก็บเลยลูกเก็บเลยนี่เยอะเลยนี่เห็ดผึ่งยังมุเห็ดผึ่งขมมั่งนี่ เออเห็ดผึ่งขมเลย
แม่นบ่
เออ
แต่ว่ามันดอกนมไง
เออดอกนุ่มนี่ไงดอกตูมมัน เดี๋ยว
ดอกสวยๆ
เอาไปตูมน้ำบอกเอ้า
โอ้เขาสวยหยุ้มขนาดเลย
เขาสวยหยุมมาเบิดเลย เอ้า นี่สวยสวยนี่นี่นี่นู่นนู่นข้างหลังนู่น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  นู่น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 
อุ้ยสนุกไหมเนี่ย
เก็บเก็บเก็บลูกเก็บเก็บ ข้างหลังหลังอ่ะ อืมเก็บเก็บเก็บ อืม เอา
ไปไปกันต่อ
ไม่มีอีกบ่หามึงลูกหามึง
โอ้ย
อะไร ก็เอาหัวไปเกี่ยวเลย
มันมันแก่ผุนดอกนึงอยู่ไหนเว้ย มีดอกนึงเอ้ยมันใช่เห็ดขมหรือเห็ดผึ้งนี่ เห็ดผึ้งขมโอ้ยเห็ดผึ้งขมมันน่ะนี่ ดอกตูมมัน
อ๋อมันคือเป็นสีเหลืองข้างในมัน
เมืองเขาสวย ไม่เห็ดผึ้งขมนี่แหละอืม อ่าจับลูกจับจับจับอ่าอ่า อืม เอาพูด
เลยซองเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เตรียมตาแล้วเห็ดผึ้งขมพี่น้อง ต้มน้ำออก อืม แกงเสียบเพื่อกันนะเอาไปก้อยก็แซ่บ อืม
ไปก่อน
เฮ้ย
อะไร
เห็ดอะไรนี่ไม่ใช่เห็ดเห็ดผึ้งขมไหมนี่ดอกเหลืองๆนี่
แล้วว่าเฮ็ดอะไรนี่
นี่เออจุ๊บ เห็ดผึ้งเอียงบุดอกเหลืองนี่
เออเฮ็ดเลย
อืม มันมีเห็นเห็ดเอียงมูนี่
เป็นแอร์
ถามแม่มึงมันกินได้บ่
เออถามแล้วมึงดิกินไหนอยู่
มันกินได้ไหมอะ
ไปชัวร์ไปให้แม่แม่จ๋าดูสิมันเห็ดอะไร แต่ว่าทำว่ามัน ด่างเห็ดผึ้งเนี่ย
เฮ็ดดูบ่ดู เออเฮ็ดดู ไม่ได้
กินได้ไหมแม่
แม่นกินได้นี่เดี๋ยวแม่ยังเอาอยู่
เออเอาให้แม่จ๋าเลยลูก เห็ดผึ้งขมพี่น้อง อืม นี่ ดอกหนึง นี่ดอกหนึง ใช้เราไปใช่ละ อืม นี่พี่น้อง
ไหนแม่
เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งอิหยังมู ดอกเหลือง โอ้แมนเห็ดตีนแหกโอ้เห็ดอิหยังก่อนแล้วว่าเห็ดอีลุ่มบ่ อ่านสวยนี่นี่
เฮ็ดอีลุม
อืมอืม
เฮ็ดอีลุม
กินได้อยู่แม่แล้วว่ากินได้อยู่
อะไรคะ ถ่าย ถ่ายแล้วไปเถอะ
นี่ดอกเนอะ หุย สวยเก็บเอาเก็บทำไมเก็บไม่หมดลูก อืม
นี่ไง
เอานี่นี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน นี่ดอกนึง
แม่ตะกร้ามา
อืม
นี่มันหนัก
ไปเดินไปลูกเดินไปเดินไป ใช้เกล็ดเอาดอกกัน
เราช่วยเหยียบเฮ็ดผมจนแบนไปแล้วแต่
อืม นี่ดอกนึง
นั่นดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้
อืม
นี่ดอกหนึ่งไปเก็บ
มาลูกมาเก็บไปเร็วนี่ อ่านี่ เอาเก็บเก็บนะ
อะไรเนี่ย
เอาเอาจับขามันจับขามัน ไปเดิน
นั่นดอกหนึ่ง
ไม่มี
เบิ่งเบิ่งพอจิไปบ้าง
อืม อืม
ข้าวสวยเหยียบพังหมดแล้ว ดอกนึงพี่น้อง
ก็สวยนั่นแหละ
ไม่พ่อพ่อ
ไหนลูก
แล้ว
เฮ้ยเสียงพูดนี่ดิ
นี่ ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิเพิ่นว่า
จุ เท่ากับปลาหนูเลย
อืม
เบิ่งเพิ่นเหยียบจนแบนไปแล้วแต่แต่
เอาเก็บลูก เห็ดผึ้งขม ต้มบอกเสียบพึ่งกาวหุ่นดอกนึงมันไงนะหุ่นสวยสวย เดินไปเดินไป เก็บดีๆเอาขามันนะ จับขามันจับขามัน
เฮ็ดหยังแม่
ไป ไปไปหาแม่จ๋ามันนี่
ไม่ได้กาแฟ
พี่น้องดอกหนึง เฮ็ดยังก็แม่เราว่าเฮ็ดอีลุ่มบ่ อยู่ข้างในลูกเอาเก็บเก็บเก็บ
นี่นี่
อืม อืมดึงเอาดึงเอา
อืม
เอาดึงมาดึงมาให้ดึงมา
นี่ดอกหนึ่ง
เอาก้อยเก็บมา
แม่แม่ แม่เอาเอามีดหนูมา
เห็นบ่น่ะหันพี่น้อง
แม่หนู
ดอกหนึง
มีดหนู
หุ่นดอกหนึง
อยู่ในตะกร้า
อืม
เดี๋ยวแม่เอาให้
นี่พี่น้อง เมย์เราไปกินได้นะ ไปกายเตรียมตาแต่เขาสวย
มาถ่ายนั่นไง
ไปเดินเดิน เดิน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 ไปหาแม่จ๋าหนุ่น พี่น้องพ่อปลาเห็ดขมอีกแล้ว มีตัวดอกคุณตูมเลย สวยมาไหมสวย เร็วเร็วเร็วลูก เร็วที่ล่ะ อืมนี่พี่น้อง มันออกเป็นหมู เห็ดผึ่ง ยูข่าผมเอิญเห็ดผึ่งขมเอา เอาสวยเอาเหลือสองดอกเดี๋ยวมาเอาไปเร็ว มาสวยมา พอเหลือไปให้สองดอกนี่ดอกง่ายเลย ไม่ง่ายดอกนะตูม มามาลูกเข้ามา
เดินไป
เดินเข้ามาที่ล่ะ นั่นนั่นสองดอก
โอ้ดอกสวยเลย
จับขามันนะเธอ
ดอกสวยๆเลย
เบิ่งเสียเบิ่งคนเก็บเห็ด โอ้ปาดตีนพร้อมลูกก็คือเก่งนะวะ
ระวังมันบาดมือ
เออเสียนเห็ดหน่อยอ้าว เดี๋ยววางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อนเอาดอกนั้นก่อนน่ะ เออโอ้ยเสียนเสียน เสียนเห็ดหน่อยเอาปาดเท้าออก โอ้เก่งนะวะไปใช้ตา อืม เอาไปเดินไปหาแม่หน่อย ไปเดินออกมาทางนี้ จุ่มหนึ่ง สามดอก แก่แล้วก็สวยปะ อยู่ไหนมันอยู่เป็นหมู่ เอาแม่ นี่ดอกหนึ่งเกือบเหยียบอยู่โอ้ยอยู่ข้างหลังตุปุอยู่ เห็นบ่เลยยิง ห่อนแถวบ้านนั่นดอกหนึ่ง ดอกตุ้มๆยิงหมุนเขาเอาเนี่ย เออ เอาตัวนี้นะอ่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกตูมมันดอกหน่อยมัน ไอ้ยิง นี่พี่น้อง เห็ดผึ่งขมพี่น้องอุ้ยออกเป็นหมูแต่ดอกตูมๆเลย อืมนี่ ดอกหนึ่ง สองดอกตัวนี้ห้องนี้ ดอกหนึ่ง อืม เอาไปก้อยกับเสียบอยู่ดิ เออก้อยกับเสียบต้มน้ำมันออกก้อย เดี๋ยวผ่านไปเบิง
สองดอกสามดอกกูก็บอกไป
ถ่ายเบิงเพิ่นมาก่อนพี่น้อง เต็มปุ เออ ใช่ครับให้ผมเบิงเนี่ย
ใช่เอา เออ เห็นไปเลยเต็ม
ดอกไม่หลายละพี่
อุ้ย เต็มคู่
ดอกไม่หลายละ
นี่แต่ดอกตุ่มๆเออ
ดอกมันเสียนี่ มันมันบานมันบานเลยได้นี่
แม่นบานหรอครับนี่
ขั้นตูมันสิเป็นจากเครื่องสีตัวขั้นขั้นเฮ็ดเฮ็ดผึ่งหน่อยจังสิ
อืม อืมที่มันเสียบไปหน่อยที่ผมว่า
นี่มันบาน มันบานหมดอ่ะ
อืมอู้ กินบ่เบิดซ้ำนี่ เต็มคู่ เออ <laughs> ดอกตุ่มๆเลยพี่น้อง เอ้า หมวกเฮียสวย โอ้ เอา
หมุนเขามาหนีมาเก็บเห็ดขม
ได้แกงหนึ่งเนี่ยเออ
ขย่างไปอะไรมั้ง งาใหม่คากตุบเลย
เป็นไง
เกือบแล้วนี่จากก็สวย
<laughs> เออ
คอยจนสั่น
นี่ดอกหนึ่งพี่น้องดอกตุ้มๆเลยเออสวย ดอกตุ้มๆเลย หาดีๆมัน บังใบใหม่อยู่ อืม ได้ไงเซียนเห็ด
ไหน
อ้าวปาดตีนออกให้พ่อดิ ปาดตีนออกปาดตีนออก เซียนหน่อยโอ้เก่งนะวะ
ไหน ป้าจะเห็น บอกหนู จะจะปาด
โอเคโอเค เฮ้ยเสียนเห็ดสมจากมาอยู่เอ้า หมุนปลานี่กระต่ายอยู่นี่อุ้ย
น่าจะก็
นี่แต่ดอกนะ เอา อืม ไป เดินไปหารถบนห้อง ไปเดินเดินผุนเสียนหน่อยไปผุนเนาะ
รถอยู่ไหนล่ะ
นี่ละเดินมาทางนี้แหละ
เป็น
เอาไปจังปาดจังปาด
เป็นแต่แสบเนาะอวบ
เออ
กินเข้าไปดอกเดียวเลย
ข้างยำปอดปอดดีขึ้นน่ะต้มออกได้หลายน้ำบ่
พี่สวยอยู่ไหนอะลูก
ผึ่งก็สวยไหนไหนดอกเห็ดอยู่ไหน โอ้เห็ดผึ่งขาลายตัวนี้ เอาเอาเก็บเก็บเก็บมันคือมีดอกเดียวมันมีมูลบ่
มีดอกเดียวเอาอันนี้ปาดออก
เออ มีดมีดปาดอุ้ยนี่มันแกงเสียบนี่ เอามาเอามาใส่เอามาใส่ เออนี่มันแกงเสียบนี่ คือมีมูมันคือมีดอกเดียว
นี่ก็มีดอกเดียว นั่นก็ใช่
เห็ดผึ่งเอียงแนวนี่
กินได้อยู่
กินได้ไหม อ่า อ่าเก็บเก็บอ่ะเก็บเก็บลูกเก็บเก็บอ่าเก็บเก็บอู้ ไอ้ใส่ตาใส่ตาไปอุ้ยดอกไงด้วยดอกนี่
มา
ไปอีหลาไปใส่ตาเร็ว อืม
เชี่ยงเลยนะ
เสียนหน่อยขึ้นหนาบูดที่น้องทานเบิด
เมื่อยแล้วดิ
<laughs> เมื่อยแล้วย่างอ้อมป้าแล้ว ฮะ
เข้าไปหอดอะไร
อืม มาเฮ้าเมื่อบ้านมานี่
ได้ไหมปะ
เบิ้งเอาเบิ้งผลงานเบิ้ง ฮะเขาได้แกงอยู่ดอก อืมพี่น้อง
ดูสิ
เห็ดขุมเห็ดผึ่งเห็ดร่วม
แม่ก็
ฮะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าพี่น้อง กลับบ้านก่อน
ได้อยู่ใช่ไหม